รู้ไหมคะว่ากิน beer แล้วปวดข้อเนี่ยอาจจะเป็นเก๊าท์นะคะ โรคเก๊าท์เนี่ยเกิดจากกรดยูริกในเลือดที่สูง แล้วเจ้ากรดยูริกในเลือดนี่แหละค่ะไปสะสมตามเนื้อเยื่อต่างๆ รวมถึงข้อทำให้เกิดข้ออักเสบขึ้นมาได้ การที่เราดื่ม beer เนี่ยมันทำให้ยูริกในเลือดสูงขึ้นค่ะ แล้วมันก็ไปกระตุ้นทำให้เกิดเก๊าท์กำเริบได้ อาการเนี่ยก็จะเป็นข้ออักเสบเฉียบพลัน โดยระยะแรกๆจะมีข้ออักเสบที่บริเวณหัวแม่เท้าก่อน อันนี้เจอบ่อยที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ข้ออื่นๆในบริเวณเท้า หลังจากนั้นก็อาจจะค่อยๆลามขึ้นมาเป็นที่ข้อเท้า ข้อเข่า และในระยะหลังๆอาจจะขึ้นมาถึงศอก ข้อมือแล้วก็ข้อนิ้วมือได้ค่ะ ข้ออักเสบจากเก๊าท์นะคะ จะเป็นเป็นหายหาย โดยในระยะแรกจะเป็นแค่แป๊บเดียวค่ะ เป็นแค่ไม่กี่วันทานยาแก้อักเสบก็จะหาย แต่ละครั้งเนี่ยที่กำเริบเนี่ยอาจจะห่างกัน ปีหนึ่งอาจจะเป็นแค่หนึ่งครั้ง สองครั้ง แต่เมื่อเวลาผ่านไปแล้วไม่ได้รักษา การกำเริบนั้นจะถี่มากขึ้นเรื่อยๆ จากปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง อาจจะเพิ่มขึ้นจนเป็นถึงทุกเดือนได้เลยค่ะ แล้วก็การรักษาในแต่ละครั้งเนี่ย การตอบสนองเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าครั้งแรกๆแล้ว อาจจะรักษายากขึ้นเรื่อยๆค่ะ